องค์หญิงกู้หลุนเหอเซี่ยว พระราชธิดาองค์สุดท้ายของจักรพรรดิเฉียนหลง องค์หญิงกู้หลุนเหอเซี่ยว พระนามเดิมไม่ปรากฏ องค์หญิงเป็นชาวแมนจู แห่งราชวงศ์ชิง เป็นพระราชธิดาองค์ที่สิบและองค์สุดท้ายของจักรพรรดิเฉียนหลง ส่วนพระมารดาคือ ตุนเฟย หรือพระอัครชายาตุน องค์หญิงกู้หลุนเหอเซี่ยว ประสูติเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งขณะนั้นจักรพรรดิเฉียนหลงมีพระชนมายุถึง หกสิบสาม พรรษา ในยามที่เจ้าหญิงประสูตินั้น พระราชธิดาพระองค์อื่นๆของจักรพรรดิเฉียนหลงไม่สิ้นพระชนม์ก็อภิเษกออกจากวังไป องค์หญิงกู้หลุนเหอเซี่ยว สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม คศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม สิริพระชนมายุได้ สี่สิบแปด ปี สองร้อยห้าสิบสาม วัน